มื้อนี้พาชมสวนลุงปุ่นนะครับ <laughs> ไปหน่อย ไปหน่อย
เก่งแท้
นี่สาเพิ่งขุดใหม่นะครับพี่น้อง โครงการของรัฐบาลนะครับ พาเบิ่งว่าเพิ่นสิปลูกอิหยังนะครับพี่น้อง โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สระเก็บน้ำ ปริมาณดินขุด 2.100 ลูกบาศก์เมตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปลูกบักฮุ่งบ่
บักฮุ่งฮอลแลนด์ ซื้อมาแต่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชอุดร
อยู่ไส
อุดร
อยู่ไส
อยู่ไอ้เขื่อนหนองประเสริฐ
อยู่อุดรเฮานี่บ่
พุ้นเราออกไปทางหนองบัวลำภู
คือไปซื้อไกลแท้
เอาไปอบรมเด้ ไปอบรมนี่เด้ เกษตรทฤษฎีใหม่นี่เด้
เขาซื้อเขาบ่นี่
ซื้อเขาได้เบี้ยละ
เขาคือว่าแจก
5 บาท
เขาคือว่าแจกวะ
เทิงแจกอยู่ แจกก็แจกเนี่ย ก็บ่หลายดอก ขายเบี้ยละ 5 บาท ซื้อมาปลูกว่าคือฮอลแลนด์
เขาคือได้มาขุดให้เจ้าดีแท้ ดีปะ เจ้าว่าดีปะ
ก็ดีแล้ว
ขุดฟรีคือขุดบ่ฟรีนี่
ขุดฟรี บ่ไปเสียเงินจักบาทนี่ ว่าสิเป็นเงินหลายปานใด
เว้ย ชั่วโมง เขาขุดจักชั่วโมงซั่น
ห่วย ขุด 2 มื้อเลย
โอ้ 2 มื้อเต็มๆ เลยบ่ หรือว่า 2 มื้อไป เขาไปขุดหม่องอื่นนำ
2 มื้อ
มื้อละ 8 ชั่วโมง ชั่วโมงละเท่าใดก็ว่าไป นี่ต้นกล้วย แนวที่ขาดบ่ได้ก็คือต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วย บักฮุ่ง บักรุง บักรุง เอามาหั่นดินพังบ่ ดินพังคือเจ้าเฮ็ดพัง
ดินพัง ดินเป็นดินทราย
โอ้ เอาอันน้ำยาเปลี่ยนสีน้ำมาใส่ไหม เปลี่ยนสีน้ำจากสีนี้สิเป็นสีฟ้าๆ ไหม นี่
เจ้าใสเลยไหม
ฮะ
เอาปูนขาวมาบ้านมันก็บ่ใส
บ่ เอาสีเป็น มันสิออกสีคือเสื้อเจ้านี่ สีทะเลเลย ใสอยู่ เอาเดียง
นั่นน่ะ